Toyota ATIV นะครับ วันนี้ผมแนะนำวิธีการถอดกรองอากาศเป่านะครับ ในกรณีที่เดินทางต่างจังหวัดนะครับ ถนนลูกรังเยอะๆนะครับ ไปเจอฝุ่นมาเยอะๆนะครับ ไปผ่าน ดินมาก็ ควรจะถอดกรองเป่านิดนึงนะครับ เปิดฝาโปร่งขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นฝาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นตัวล็อกตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กนะฮะสีเงินๆนะครับหนึ่งจุดนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ดันแค่สองจุดนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจุดสังเกตนะครับ ก็จะมีตัวล็อกเป็นพลาสติกอยู่ครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่ดันตัวกรองเนี่ยกลับหลังมานิดนึงนะครับ ใช้มือยกขึ้นเฉยๆนะครับ ดึงกลับหลังนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ อ่า แค่นี้ครับ เจอกรองแล้วนะครับ ควรจะเป่าจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับ ควรจะด้านบนก็คือด้านนี้นะครับ ก็ดันฝุ่นออกนะครับ แล้วก็หยิบพวกใบบงใบไม้ที่อยู่ข้างในออกได้นะครับ แล้วก็ใส่กลับให้ตรงล็อกนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ตัวล็อกพลาสติกให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ดันตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ สองตัวหลังนะครับ หลังจากนั้นดันกรองเข้าไปให้แน่นนะครับ ตัวฝาครอบนะครับ ล็อกเหมือนเดิมครับ สองตำแหน่ง หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับง่ายๆ